ถามว่าสายไฟของ Phelps Dodge เนี่ยมันคุ้มค่ากว่ายังไง ข้อที่หนึ่งนะครับเลือกสายไฟแล้วเนี่ยต้องใช้งานให้ได้ยาวนานเป็น ยี่สิบ ปี เพราะสายไฟเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ต้องรื้อทั้งระบบ และ ไม่ได้เปลี่ยนด้วยมูลค่าที่ถูกนะครับ มูลค่าสูงนะครับ เพราะไหนจะการรื้อและการร้อยสายไฟใหม่อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลือกสายไฟเกรดพรีเมียม Phelps Dodge นะครับ เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าครับ ข้อที่สองนะครับเมื่อ ตัวแกนทองแดงเนี่ยเป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับสามารถนำไฟฟ้าได้ดี รวมถึงตัวฉนวน พี วี ซี เกรดพรีเมียมมีความเหนียวทนและไม่มีส่วนผสมของตะกั่วใช้งานได้ยาวนานลดโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้าน ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรแล้วเกิดความเสียหายเกิดไฟไหม้กับตัวบ้านเนี่ยโอ้ไม่มีความคุ้มค่าเลยครับ เลือกสายไฟที่เป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยสร้างความอุ่นใจให้กับเราได้ระยะยาวครับ และที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้เทรนด์ใหม่มาแรงนะครับมาแล้วนะครับก็คือรถไฟฟ้า อี วี ก็จะต้องมี wall box นะครับหรือ wall charger ที่บ้านเนี่ยแน่นอน ซึ่งตัว wall box เนี่ยจะกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับใช้โหลดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้สายไฟที่มีขนาดถูกต้องนะครับเดินโดยผู้ชำนาญการ และใช้สายไฟเกรดพรีเมียมของ Phelps Dodge เนี่ยก็จะทำให้การชาร์จไฟของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวสายไฟเนี่ย เมื่อร้อนและเกิดไฟไหม้เนี่ย ก็จะทำความเสียหายกับตัวโรงรถและตัวรถของเราด้วย โดยเฉพาะเรานะครับคุณท่านผู้ชายท่านพ่อบ้านนะครับที่ต้องตัดสินใจในเรื่องความปลอดภัยสำหรับครอบครัวนะครับ